โอเคครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ จะสอนใช้งานเรื่องของ Comment แล้วก็ To Do นะครับ ให้เราเปิด Android Studio ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมตั้งชื่อว่า Tutorial แบบนี้ อ่า โอเค จะสังเกตนะครับว่า เวลาที่ผมต้องการที่จะพิมพ์ข้อความอะไรบางอย่าง แล้วไม่ให้มันมัน compile นะครับ หรือว่ามันรันแบบที่เรารันโค้ดนะครับ เราสามารถใช้เครื่องหมาย slash สองทีแบบนี้ เพื่อทำการนะครับ comment ได้อ่า comment ประโยชน์ของมันก็คือ ลองนึกดูนะครับว่าเราพิมพ์โค้ดบางอย่างเข้าไป เช่น message เท่ากับ hello world แล้วเราเราเราอยากจะบอกว่าโค้ดที่เราเขียนไปเนี่ย มันคืออะไรนะครับ variable นะฮะ that contain string นะครับ เราสามารถใช้นะครับคอมเมนต์เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับโน้ตนะครับ บอกว่าบรรทัดเนี้ยฉันเขียนอะไรลงไปนะครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของคอมเมนต์ก็คือเราสามารถปิดเพื่อที่จะไม่ให้บรรทัดของโค้ดตรงนี้เนี่ยมันทำงานนะครับ เรียกอย่างก็คือเราสามารถ disable code ไปชั่วคราวได้ โดยที่เราไม่ต้องลบมันออกไป ถ้าเราอยากจะเปิดใช้งานเราก็แค่เปิดคอมเมนต์ออกมาแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ to do นะครับ to do สามารถทำได้โดยการใช้เครื่องหมายแบบที่เราทำคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ตามด้วย keyword to do อ่า to do ใช้ในการนะครับโน้ตเหมือนกัน แต่เราจะใช้ในลักษณะที่ว่าเราโน้ตเพื่อที่จะกลับมาทำงานวันหลัง เช่น วันนี้เราทำงานเหนื่อยแล้ว เราจะโน้ตไว้ว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไร เช่นหนึ่งนะครับ ลองพิมพ์ภาษาไทยดูนะครับ สร้างตัวแปร int นะครับ สร้างตัวแปร int อ่ะบรรทัดต่อมานะครับ สอง Print ค่าออกมาแสดงผล ประมาณนี้นะฮะ นี่คือการใช้งาน to do ซึ่งสังเกตดูว่ามันจะมีสีที่ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว ออกแนวเรืองแสงนะฮะ เป็นการให้เตือนเรานะครับว่าตอนนี้ที่เราเปิดเข้ามาในโปรเจกต์หรือว่าเวิร์กช็อปของเราเนี่ย เราต้องทำอะไรเป็นอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อนะครับ โอเค และนั่นก็คือการใช้งาน comment นะครับ แล้วก็ to do อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถ comment ได้มากกว่า หนึ่ง บรรทัดด้วยนะครับ ยกตัวอย่าง สมมุติผมมี เอาเป็น int ดีกว่านะครับ number นะครับ ผมมีโค้ดอยู่ สอง บรรทัดตรงนี้อ่าโค้ดอยู่ สอง บรรทัดนะครับ ผมต้องการจะคอมเมนต์ทั้ง สอง บรรทัด ถ้าเกิดผมทำแบบปกติผมต้องอย่างนี้ใช่ไหมครับ คอมเมนต์แบบนี้ทีละบรรทัด แล้วถ้ามีมากกว่า สอง บรรทัด เราก็ต้องพิมพ์มากกว่านั้นอีก ดังนั้นเรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ โดยการใช้ slash แล้วก็ดอกจัน และปิดท้ายด้วยดอกจัน slash นะครับ กลับกันแบบนี้ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถคอมเมนต์นะครับ หลาย ๆ บรรทัดได้แล้วนะครับ เรียกว่าเรียกอย่างหนึ่งว่า multi line comment นะครับ โอเคนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพิ่มเติม เราสามารถที่จะทำการคอมเมนต์แบบที่เราครอบทุกอย่างอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ hotkey นะครับ command slash หรือ control slash บน Windows นะครับ command slash สำหรับ Mac หรือ control slash สำหรับ Windows นะครับ กดลงไป เราก็จะทำการคอมเมนต์ทุกบรรทัดที่เราครอบอยู่แบบนี้ วิธีเปิดกลับมาใช้งานก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กด command slash โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราได้รับไปในคลิปนี้ก็คือการคอมเมนต์หนึ่งบรรทัดใช่ไหมครับ คอมเมนต์หลาย ๆ บรรทัด การใช้ to do แล้วก็การคอมเมนต์แบบครอบทุกอย่าง แล้วก็ใช้ปุ่มลัดนะครับ คีย์ลัด โอเคครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ